พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Hero GO เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว IDLE RPG จัดกองทัพของเราไปถล่มศัตรูนั่นเองครับ เรียกได้ว่ากองทัพจริงๆนะ เพราะว่าเกมนี้เราจัดตัวละครได้เยอะมากครับ มีฮีโร่5ตัวแล้วก็พวกทหารอีกเพียบเลยอ่ะเป็น 10 10 เลยละ และที่สำคัญเลยคือตัวเกมรองรับภาษาไทยและมีเสียงพากย์ภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ
อาหารค่ำวันนี้กินอะไรดี
มาเล่นเกมข้าตีเจ้า แต่เจ้าห้ามตีข้ากลับกันเถอะ
ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะ เอาล่ะเริ่มต้นเกมมานะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือรับรางวัล IDLE ก่อนครับนี่มาที่ด้านล่างเลยครับแล้วตรงนี้นะครับซึ่งเกมนี้จะบอทให้เราได้นานสุด 12 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามากดรับรางวัลทุกๆ 12 ชั่วโมงด้วยนะครับผมและตรงหีบเนี่ยมันมีคำสั่งบอททันทีหรือเร่งความเร็ว 2 ชั่วโมงด้วยนะก็วันหนึ่งกดฟรีวันละ 1 ครั้งอย่าลืมมากดด้วยกันละกันถ้าจะกดอีกจะเสียเพชรนะครับทีนี้เราไปดูการต่อสู้บ้างดีกว่าก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับเริ่มท้าทายนั่นเองครับเกมนี้เราสามารถจัดกองทัพได้เยอะมากเลยครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นฮีโร่กับทหารนะครับฮีโร่เนี่ยจะลงได้แค่5ตัวก็คือเป็นเหมือนกับคนเก่งมากๆเป็นระดับขุนพลอะไรอย่างนี้ส่วนทหารก็คือเป็นทหารทั่วไปครับที่ออกมาช่วยเราได้ก็อย่างที่เห็นครับว่าลงได้แบบแน่นๆเลยจุกๆเลยยิ่งเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆยิ่งลงได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วทหารเหล่านี้มาได้ยังไงใช่ไหมครับเรากดที่ด้านขวาล่างเลยก็ได้ครับเขาจะทำการสุ่มเรียกขึ้นมาทันทีครับจะสุ่มกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับผมและอีกลูกเล่นหนึ่งของทหารเหล่านี้คือสามารถเอามาผสมกันได้ครับอย่างเช่นอันนี้ผมมี3ดาวกับ3ดาวก็คือลากมาทับกันแบบนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้มาดูบรรยากาศการต่อสู้กันบ้างดีกว่าครับเรียกได้ว่าอีลุงตุงนางเอามากๆครับและท่านผู้ชมไม่ต้องกดอะไรก็ได้ครับก็คือมันมีคำสั่ง auto คูณ2ให้อยู่แล้วครับคือปกติเราไม่ต้องบังคับอยู่แล้วไงตัวละครจะโจมตีเองอะไรเองเรามีหน้าที่ในการกด skill อย่างเดียวพอเรากดอัตโนมัติเราก็ไม่ต้องทำเองนะครับแล้วก็คอยดูว่าทีมที่เราจัดมาเนี่ยสามารถผ่านด่านไปได้ไหมนะครับถ้าผ่านไม่ได้มันติดที่ตรงไหนเช่นตัวแท้งถึกไม่พอทหารเก่งไม่พออะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปแก้ไขปัญหากันไปครับสรุปเลยก็คือเกมนี้เล่นง่ายและชิลมากครับเราเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาตัวละครและก็การจัดทีมมากกว่าการที่เราจะลงไปเล่นเองตามสไตล์เกม IDLE นั่นเองครับผม และที่ผมชอบเลยคือมันมีคำสั่งเริ่มท้าทายอัตโนมัติด้วยนะครับพูดง่ายๆคือท่านผู้ชมติ๊กตัวเนี้ยแล้วกดด่านถัดไปตัวเกมก็จะทำการต่อสู้ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะผ่านด่านไม่ไหวนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเหมาะแก่คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเป็นอย่างยิ่งครับผมก็ปล่อยบอทกันไปเลยยาวๆชิลๆสิ่งที่ควรทำต่อมาเลยคือเช็คดูนะครับว่าตอนนี้เราจะต้องทำภารกิจอะไรต่อไปบ้างนะครับคือตรงนี้เขาจะแจกของค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นการ guideline เราด้วยไงว่าตัวละครเราควรไปทำอะไรบ้างนั่นเองครับส่วนคอนเทนต์อื่นๆจะอยู่ที่ระบบท้าทายนะครับถ้าผมจำไม่ผิดที่เปิดอันแรกเลยคือหอคอยฝึกฝนนั่นเองครับหอคอยก็คือต่อสู้ไปเรื่อยๆทีละชั้นชั้นชั้นจะได้รับของรางวัลทุกชั้นและมีรางวัลรายวันให้ด้วยเพราะฉะนั้นพยายามไต่ให้ได้สูงๆนะครับจะได้รับรางวัลต่อวันมากขึ้นและกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะได้รับไอเทมที่เป็นหน้าตาประมาณนี้ก็คือรูนทะลวงนะครับมันเอาไว้ใช้ในการทะลวงขีดจำกัดเลเวลของตัวละครซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ กิจกรรมต่อไป dungeon รายวันนะครับ อันนี้ก็คือ dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าลงอันไหนได้ก็ลงไปให้หมดเลยกันละกันนะครับ วันหนึ่งมันจะลงได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งลงครั้งแรกในความยากนั้นๆ จะไม่มีการคิดโควต้านะครับผม เพราะฉะนั้นก็พยายามผ่านไปให้ได้ชั้นสูงๆก่อนแล้วค่อยใช้คำสั่งกวาดล้างเอาเนาะ กิจกรรมต่อมาท้าทายบอสรายวันนะครับ มันจะคล้ายๆกับบอสโลก แต่บอสโลกเนี่ยมันจะมาตามช่วงเวลานะครับ อันนี้คือท้าทายได้เลยทั้งวันนะครับผม แล้วก็มีการคำนวณความแรงของเราด้วยนะ ยิ่งเราตีมันแรงเนี่ยก็จะได้ของรางวัลที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ และยังมีรางวัลอันดับด้วยนะ ลองไปเช็คดูนะครับผม ใครที่ได้อันดับเยอะๆก็จะได้รับของรางวัลเยอะตามไปด้วย ส่วนบรรยากาศการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารนะครับ เนื่องจากว่าบอสมันไม่มีวันตายไง เราต้องทำ damage ใส่มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม กิจกรรมถัดมาทางน้ำทองคำสำหรับในคอนเทนต์เนี่ยท่านผู้ชมควรมีตัวละครเยอะก่อนนะแล้วค่อยมาลงทีเดียวครับเพราะว่าเราต้องลงไปถึง10ตัวละครด้วยกันครับใครมีไม่ถึงก็ไปเปิดกาชาปองมาก่อนกันแล้วกัน ส่วนวิธีการเล่นนะครับก็จะเป็นลักษณะของการตะลุยไปทีละด่านและเขาจะมีเหมือนกับค่าพลังกับแต้มที่เราได้รับด้วยนะครับยิ่งสู้กับคนที่เก่งก็จะได้รับแต้มมากขึ้นส่วนฮีโร่ที่เราเอาลงได้ก็ยังคงมี5ตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงเราจะจัดมาได้10ตัวก็ตามครับเหตุผลเป็นเพราะว่าในคอนเทนต์เนี่ยถ้าฮีโร่คนไหนเลือดลดแล้วก็จะลดไปเลยนะครับท่านผู้ชมควรจะเอาตัวที่ฮิลได้ติดมาในทีมด้วยนะครับหรือไม่ก็ดูด้านขวาล่างครับว่าเรามีผลไม้สำหรับการฟื้นฟูเลือดหรือเปล่านะครับผมโอเคทีนี้พอเราชนะไปในแต่ละด่านเนี่ยลองคลิกดูครับว่ามันได้อะไรบางทีก็ได้เป็นของรางวัลบางทีก็ได้มาเป็น buff แบบนี้ครับก็เลือกให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปสู้ในด่านถัดๆไปนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมสู้กับคนเก่งจะได้รับแต้มเยอะคำถามคือแล้วจะเอาแต้มเยอะไปทำไมใช่ไหมดูด้านขวาบนมันมีรางวัลอันดับด้วยนะครับผมยิ่งอันดับดีก็จะได้รับรางวัลที่มันดีขึ้นไปด้วย นอกจากนี้มันยังมีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับด้านขวาบนนะครับจะเห็นว่าเราสามารถแลกตัวละครระดับ Tier S S S ซุนหงอคงกับอีกคนนึงใครอะโพไซดอนนะครับผมแลกได้ในราคา
เอา กระบองพี่ไปกิน
80,000 ครับอันนี้อาจจะต้องเก็บหลายวันหน่อย ส่วนอีกโหมดหนึ่งจะเป็นการแข่งขันครับอันนี้ก็คือจะมี arena หรือว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพอยู่ด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวลองไปท้าไฟกับใครดูสักคนหนึ่งแต่ก่อนจะไปดูค่าพลังเขาด้วยนะแล้วก็ดูค่าพลังเราด้วยจำได้ป่าวว่าเท่าไหร่ถ้าจำไม่ได้ก็ดูด้านล่างเนาะอันนี้คือค่าพลังปัจจุบันของเรา ส่วนบรรยากาศการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารนะครับแถมเขามีปุ่ม skip มาให้ด้านขวาด้วยนะเผื่อแบบไม่อยากดูไงกด skip ข้ามไปเลยก็ได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการสร้างสิ่งก่อสร้างบ้างดีกว่าครับก็ให้คลิกที่ชนเผ่าเมนูแรกสุดเลยแล้วก็คลิกที่ค้อนก็ได้ครับผมมันก็จะมีบอกนะครับว่าเราสามารถที่สร้างหรืออัปเกรดอะไรได้นะครับแนะนำว่าให้มาทำไว้ครับเพราะมันใช้เวลาในการสร้างระยะหนึ่งด้วยไม่ใช่กดปุ๊บเสร็จปั๊บแต่พูดถึงเราก็สามารถเร่งความเร็วได้นะถ้าเกิดเรามี item อะเรากดตรงนี้เลยก็ได้เห็นไหมถ้าเกิดว่ามี item ก็สามารถที่จะกดได้เลยครับผมตัวเกมก็มีแจกมาให้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน โอเคทีนี้เราไปเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่าก็ให้กลับมาที่ชนเผ่าก่อนแล้วก็คลิกที่ตรงนี้ครับโรงเตี๊ยมฮอน ในเนี้ยก็จะมีหลายตู้เลยครับแต่ว่าท่านผู้ชมต้องอัปเกรดสถานที่ก่อนถึงจะเปิดตู้อื่นได้ถ้าเป็นตู้นี้คือตู้ปกติเลยเปิดได้ตั้งแต่แรกที่เราสร้างเจ้าสถานที่นี้ขึ้นมาครับแล้วก็อีกอันนึงต้องเวล3นี่เลยครับผมดูทรงแล้วคล้ายๆลิโป้ครับก็ถ้าเกิดมีตั๋วก็สามารถเปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะหายากกว่าตั๋วเมื่อกี้นะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะหาก็คือกดตรงนี้เลยก็ได้ครับด้านขวาบนมันจะมีบอกเลยว่าไปทำอะไรถึงจะได้บ้างนะครับเช่นไปเติมเงินใช่ไหมแพ็คโปรโมชั่นหรือว่าไปเข้าร่วมคอนเทนต์ทางน้ำทองคำที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เนาะโอเคทีนี้เรามาเปิดตู้ที่เปิดได้ก่อนละกันก็คือตู้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัญเชิญฟรีก่อนเอาฤกษ์เอาชัยครับได้ใครเอ่ย นักธนูจ้ะไม่เป็นไรอ่ะเปิดทีละ10ใบมา มีฮีโร่บ้างไหมเนี่ยนักธนูเมื่อกี้คือจะเป็นเหมือนกับทหารผู้ช่วยเนาะไม่ใช่ฮีโร่นี่ไงเป็นทหารโอ้โหตกใจตอนแรกได้สีทองนี่เกือบเฮลั่นบ้านแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกทหารทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นฮีโร่เนี่ยจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ เอาละเปิดต่อเลยครับตั๋วยังมีครับเปิดไปรัวๆเลย อุ้ยสีทองมาหนึ่งแต่ว่าผมมีอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรเปิดต่อ อุ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งโอ้ ตัวใหม่ด้วยครับผมตัวนี้เป็นนักเวทครับควบคุมได้ debuff ได้สีทองมา2คนแล้วครับเปิดต่อเนื่องเลยกันแล้วกันนะครับมามีอีกไหมสีทองมีอีกหนึ่งครับโอ้โห rate นี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยได้สายแท้งมาใหม่ครับ
เคยเจอหมัดใหญ่เท่ากระสอบทรายไหม
และเป็นสายทลายทับกระดูดเลือดด้วยนะครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากๆยังเหลืออีก20ใบก็เปิดกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับผมมามีสีทองอีกไหมโอ้โหมีอีกแล้วครับดวงอย่างดีครับแต่ว่าอันนี้เป็นทหารโถ โอเคก็ยังดีก็ยังดี รอบสุดท้ายของเราครับ มา โอเคครับรอบนี้ไม่มีสีทองจ้า ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดกระชับปองไปสัก80รอบนะครับสามารถใช้แตรอัญเชิญด้านซ้ายบนได้นะคือเราเปิด1รอบเราก็จะได้1แต้มนะครับถ้าเกิดสะสม80แต้มก็แลก5ดาวได้แล้วนะครับบางตัวต้องใช้100แต้มนะครับก็ลองมาดูกันแล้วกันว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษ เอาล่ะทีนี้เรามาอัปเกรดตัวละครกันบ้างดีกว่าครับคือเกมนี้เราอัปเกรดแค่5ตัวก็พอนะตัวที่6เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีเลเวลเท่ากับตัวที่เลเวลต่ำสุดของ5ตัวแรกเลยนะครับและเมื่อกี้เราได้ตัวเทพมาใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดก็เราคลิกที่คนนั้นได้เลย
เคยเจอหมัดใหญ่เท่ากระ
แล้วก็เลือกไปแท่นบูชาหลังจากนั้นก็ให้กดบริเวณด้านขวาบนนะครับเปลี่ยนผู้คุมกฎนะครับผมและเราก็เลือกคนที่ต้องการใส่เข้าไปแทนอย่างเช่นคนนี้เราไม่เอาแล้วเราก็คลิกที่คนนี้นะครับและคนนี้จะเอาใส่เข้าไปเอาคนนี้ดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่าเอาคนนี้ใส่เข้าไปแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนคนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดอยากตีบวกก็คือกดตัวนี้ต่อได้เลยตัวเกมก็จะพากลับมาที่หน้าจอการอัปเกรดนะครับแล้วมีอะไรบ้างใช่ไหมมาถึงใส่ของก่อนเลยแต่เกมเนี้ยของมันจะมีเซตอยู่ด้วยพยายามดูสัญลักษณ์เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าใส่ของที่มันเป็นเซตเดียวกันเยอะๆก็จะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับผมพยายามดูสายด้วยคนนี้เป็นสายแท้งใช่ไหมก็ควรที่จะเอาพวกสายที่เติมเลือดหรือว่าสายเกราะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับและอุปกรณ์ก็สามารถตีบวกได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับกดตีบวกตรงนี้เลยก็ได้ครับแล้วก็ใช้ไอเทมวัตถุดิบหน้าตาประมาณนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้เขาก็จะวิเคราะห์ให้ว่าถ้าจะตีบวก1เลเวลต้องใช้หินกี่ก้อนนั่นเองครับหรือจะใช้ของที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดกระเป๋าเราจะเต็มนะครับให้มาที่คำสั่งแยกอุปกรณ์นะครับเราสามารถเอาพวกของสีขาวนี่แหละเอาไปย่อยทิ้งได้เลยแล้วเราก็จะได้รับเป็นเหรียญมานั่นเองนะครับผมส่วนการอัปเกรดก็คลิกตรงนี้เลยก็ได้ค้างไว้นะครับผมก็จะค่อยๆอัปเกรดไปทีละเลเวลหนึ่งนะครับจนกว่าจะถึงเพดานเลเวลเช่นเลเวล20 40อะไรเงี้ยมันจะเริ่มใช้หินสีม่วงจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างสำคัญมากนะครับที่ได้จากการไต่หอคอยนั่นแหละถ้าเกิดเราไม่มีเจ้านี่ก็ไม่สามารถที่จะอัพเลเวลเกินกว่าที่เพดานเลเวลกำหนดได้พอเราอัพได้ปั๊บมันจะมี skill ใหม่หรืออัปเกรด skill เดิมให้ดีขึ้นด้วยนั่นเองครับผม ทีนี้เรามาดูด้านล่างต่อครับมีอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นคำสั่งผูกพันอันนี้ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครที่เกี่ยวข้องอะครับสามารถมาปลดล็อกเพื่อเพิ่มความสามารถได้ด้วยนะครับผม ส่วนการเพิ่มดาวเนี่ยเรามาที่เมนูฝึกฮีโร่ตรงนี้ก็ได้ครับอันนี้จะง่ายกว่าที่เราไปคลิกทีละตัวละครครับมันจะมีคำสั่งพัฒนาทั้งหมดอยู่นะครับเขาจะวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้เราสามารถเลื่อนดาวได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นพวกสีม่วงเนี่ยเราก็เลื่อนๆไปเถอะนะครับพอมันเป็น5ดาวแล้วเดี๋ยวจะเอาพวก5ดาวเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบให้กับ5ดาวแท้ที่มันเป็นสีทองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะอัปเกรดให้หมดไปเลยกันละกันเนาะส่วนตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วก็ใช้คำสั่ง reset ก็ได้นะครับแต่ว่าเกมนี้เราไม่ต้อง reset ก็ได้ถูกป่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคำสั่งแท่นบูชาไม้เทพใช่ไหมครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครที่เราเล่นหรือไม่เล่นได้ที่นี่
เนิดของชีวิต
นอกจากนี้บางตัวละครมี costume ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างมันจะมีคำสั่งแฟชั่นนะครับดูยายคนนี้ครับโอ้โหแล้วใครเขาจะไม่ซื้อ
เป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง
costume ล่ะถ้าตอนสาวจะสวยขนาดนี้ คำถามต่อมาคือแล้วพวกทหารทั่วไปล่ะไม่มีการอัปเกรดหรอมันก็จะมีแค่เรื่องของการเอาตัวละครที่มันเหมือนกันมาทับกันเพื่อที่จะให้ดาวมันขึ้นนั่นแหละจะทำที่หน้าจอนี้ก็ได้หรือจะไปทำก่อนต่อสู้ก็ได้ครับส่วนการอัปเกรดแบบเพิ่ม status ใส่อุปกรณ์อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่มีในเมืองนะครับก็จะมีฝึกทหารครับอันนี้จริงๆเราไปฝึกทหารก่อนที่จะต่อสู้ก็ได้ที่ผมทำให้ดูนั่นแหละก็คือเรียกพวกทหารออกมาแบบสุ่มๆนะครับผมถ้าเกิดเราอัปเกรดสถานที่ไปเยอะก็จะมีโอกาสเจอที่มันดาวสูงๆมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็จะมีอันนี้ล่าสัตว์อันนี้เราประมาณส่งคนไปหาของนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันมี quest อะไรมาก็อย่าลืมไปส่งโดยกันละกันวิธีการส่งก็ง่ายๆคลิก แล้วก็เลือกรวมพลทั้งหมดเขาก็จะจัดตัวละครที่เหมาะสมนะครับมาให้เลยทันทีแล้วก็กดออกเดินทางแค่นี้เลยครับง่ายๆครับผมและหลังจากนั้นเราก็แค่รอเวลาให้เขาทำ quest จนเสร็จเพื่อมารับรางวัลนั่นเอง ส่วนตลาดก็คือตลาดนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าว่างๆลองเข้ามาเช็คดูบางทีอาจจะมีของมาขายในราคาถูกครับอย่างเช่นอันนี้ดูดิลดต้อง 60% ลด 20% 50% อะไรแบบนี้แล้วดูด้านล่างมันมีร้านค้าประเภทอื่นๆอยู่ด้วยนะครับก็คือที่ท่านผู้ชมไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมานั่นแหละครับก็เอามาแลกได้ที่นี่เลยส่วนต่อมาเป็นกำแพงเกียรตินะครับอันนี้ก็คือ leaderboard นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเพิ่งสร้างเสร็จปั๊บเนี่ยมารับรางวัลด้วยนะเพราะว่ามันจะมีรางวัลให้กับทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งทำภารกิจผ่านตามที่กำหนดได้นั่นเองครับทีนี้พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมแวะมารับรางวัลที่อยู่ในภารกิจรายวันด้วยนะครับผมเกมเนี้ยก็มีการแจกไอเทมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก็ขยันเล่นหน่อยกันละกันเนาะโอ้นอกจากรายวันมีรายสัปดาห์กับความสำเร็จด้วยนะครับผม และเนื่องจากเกมเพิ่งเปิดใช่ไหมครับกิจกรรมก็จะเยอะเป็นพิเศษท่านผู้ชมลองดูด้านซ้ายบนมันจะมีคำสั่งเติมครั้งแรกอ่ะนั่นแหละก็นอกจากเติมครั้งแรกแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมรายวันด้วยนะเช่น7วันอะไรเงี้ยทำ quest ครบตามที่กำหนดก็มารับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับผม แล้วก็จะมีที่อยู่ด้านขวาบนที่เป็นแบนเนอร์ครับตรงฉลองเปิดเซิร์ฟเห็นป่ะเนี่ยคลิกเข้าไปดูได้นะครับมันก็จะมี quest เหมือนกันครับเป็นพวกรายวันพวกนู่นนั่นนี่ให้ทำครับก็เรียกได้ว่าแจกกันแบบเยอะมากครับผมถ้าขยันเล่นนะ รับของรางวัลเสร็จแล้วลองแวะมาดูที่การต่อสู้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ดูตรงเนี้ยที่เป็นกล่องอ่ะนั่นแหละถ้าเกิดมีกล่องก็อย่าลืมมาเปิดให้หมดนะครับจะได้รับทรัพยากรเป็นจำนวนมากเลยครับผมและพอเราเปิดไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันเหมือนมี milestone อยู่ด้านบนอ่ะรับกล่องได้ฟรีอีกและยิ่งกล่องขั้นสูงเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอพวกฮีโร่ระดับตำนานด้วยนะผมเคยเปิดเจอตัวหนึ่งโคตรโชคดีเลย และอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ไปดูไว้คือเป้หรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเองครับคือบางทีเราได้รับพวก item ที่จำเป็นต้องกดใช้มาอย่างเช่นตั๋วที่เอาไว้แลกตัวละครอะไรแบบนี้ก็มาส่องดูก่อนกันแล้วกันว่าอยากได้ใครก็มากดใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีพวกกล่องต่างๆกดเลยแล้วกันถ้าเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็จะมีนี่ด้วยเศษก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมสะสมครบอะครับก็สามารถมาเรียกได้เลยนะครับผมอันนี้ดูดิเห็นไหมครบตั้งนานแล้วไม่มาเรียกสักทีครับแล้วมีแบบเรียกได้สีทองเลยนะลองดูได้ใครโอ้
ผู้แข็งแกร่ง
เป็นสายนักรบครับเอาพุทธต่อเนื่องแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับ
ไม่เคยกลัวการท้าทาย
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ไปเช็คไว้คือตรงเนี่ยครับที่เป็นลูกศรของภารกิจมันจะมีเป้อยู่ครับลองดูว่ามันมีของกดใช้ไหมอย่างเช่นอันนี้เป็นตั๋วเลือกตัวละครแต่ผมยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีเศษที่อยู่ด้านล่างถ้าเกิดเราสะสมจิ๊กซอว์ครบก็สามารถมาเรียกเป็นตัวละครได้นะครับก็ลุ้นๆกันไปว่าจะได้ใครครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องลุ้นครับกดปุ๊บจะได้คนนั้นมาใช้แน่นอน ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องทรัพยากรครับลองมาดูในกระเป๋านิดนึงนะครับว่ามันมี item ให้กดใช้ไหมดูดิผมมีเพียบเลยไม่เคยกดใช้เลยเอาแบบหน้าสิ่วหน้าขวานก่อนค่อยกดอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะคำนวณจากรางวัล IDLE ของเราไงยิ่งเราตะลุยด่านไปเยอะรางวัล IDLE มันเยอะใช่ไหมล่ะให้ item ในช่วงต้นเกมอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีมากนัก เนื้อหาหลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับงั้นก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปของตัวละครเรานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะครับก็จะมีให้ผูก2แบบก็คือผูกผ่านทางโทรศัพท์นะครับผมผูกปุ๊บก็จะได้รับเพชรไปเลยทันที100เพชรนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยศูนย์ผู้ใช้สามารถอัปเกรดบัญชีได้นะครับอันนี้คือเราสามารถใส่ ID กับ password ได้เลยคือเกมเนี้ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันไม่ได้มี login ผ่านทาง Google หรืออะไรนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาสมัครบัญชีตรงนี้ด้วยนะครับเวลาย้ายไปเล่นเครื่องอื่นจะได้ไม่มีปัญหาส่วนคนที่มาเล่นแล้วไม่เจอเพื่อนของเราจริงๆนะครับอาจจะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเอ่ยลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่าตรงนี้ด้วยตั้งค่าตรงนี้ก็คือจะมีเรื่องของเพลงแล้วก็มีการสั่นใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพกราฟิกซึ่งอันนี้ผมปรับ perfect เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี item code ถ้าเกิดใครมีก็แวะมาบอกกันหน่อยกันละกันถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับก็มาใส่ตรงนี้แล้วกดแลกได้เลยเนาะส่วนภาษาก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าเกมนี้มันรองรับภาษาไทยด้วยนะจ๊ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบแนว IDLE กราฟิกสไตล์การ์ตูนที่จัดกองทัพได้แล้วก็ Hero GO ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจครับ